อีไง
ฮะ
จังได้เจ้าฮู้
โอ้ยก็ได้ยินข่าวพุ่นละพญาแถนพญาพมพุ่นละ
เย่เย่ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่แหม่มครับ
เพิ่นบอกมาว่า
คุณยายแหม่มนะครับผม
จะมาอยู่บนนี้สิเป็นบอนคำบอนคูน
ขอบคุณมากๆครับผม
มาอยู่แล้วก็สิซุ่มสิเย็น ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีคิดเงินก็สิเงินไหลล่องคิดทองทองไหลมา
คุณสามเณรไม่เคยเจอวัด
พยาธิโลค่าก็สิบ่เบียดเบีย
สามไม่เนน
น บัดนี้เจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเพิ่นจะอนุญาตบ่น้
ไม่ เคยเจอที่วัดสบานอ๋อใช่ใช่ครับผมน้องเคยไปอยู่นั่น
อยาก
อมื้อนี้
ครับผม
ถามอยู่อยากถามอยู่มีอย่างมาแน่
โอ้
ตั้งนะโมได้บ
ย
ขอบคุณยายแหม่มมากๆนะ
่
แหลูก
ครับผม
เออ
แห
ที่มานี่
แหลูกทองม่องลูกกัวก็ได้มา กุบซองฟ้าผ่าซองดาวก็ได้มา คอยขาสร้างมางัวคุ้ยก็ได้มา
ครับ
เงินคำแก้วสามบวกคุ้ยนอนก็ได้มา
ครับ
ได้มาเมิดสุอันสุแนว
มันได้หลายปานนั่นทีเดียวนี่
ครับ
จังสั้นก็ตั้งนะโมเพิ่งนะ
ว้ายขัดตั้งนะโมบ่ได้สิบ่ให้ขึ้นบ่
บ่แล้วบ้านนี้มันบ้านเมืองไทยบ้านเมืองเขาเจริญแล้ว
ออกจากบ้านมาได้เจ็ดปีปลายเจ็ดเดือนแล้วขันตั้งนะโมผิดก็ให้อยู่ไปเป็นหยัง
บ่บ่ได้บ่ได้เด็ดขาด
ที่
ครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต บ่บ่ต้องว่านำ โตไปให้เฮาอยู่ถือบ่
บ่แล้วตั้งนะโมแบบนี้จะเคยได้สิ
นะโมตัสสะเห็นพระว่าแม่นเณรถือบ่
นะโมบ้านใดก็ตั้งแบบนี้
บ่ถือบ่
บ่แล้ว
โอ้
บีเคนบีเคนบีใกล้เลย
มันมาไกลโพดมันมาหลายปีแล้วเลยลืม
เอาเอาไม้เพิ่งนะ
ให้คิดใหม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถึกบ่
ตัวนี้คือสิถือกอยู่พ่อใหญ่เอาเออขยักสามเที่ยวนะเออขยักขยักขึ้นมาไหม
เออ เออ
เออขยักขยักเออขยักขยักเชิญครับเชิญลูกหลานขึ้นมา
เออ อ้าว
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาสิเปิดบ้านให้
อ้าว บาดนี้เพิ่นว่าจังซี่ได้
ขึ้นมา อ่า
เพิ่นว่าขันมาขึ้นบ้านใหม่นี่แม่บันไดนี่สำคัญเลยนี่
เอา ครับสำคัญนะเนาะ
วันศีลบ่ให้ละวันพระบ่ให้ไล่
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับผม <coughs> วันนี้มาแสดงความยินดีนะครับ
พวกผู้เฮานี่ เพิ่นว่าให้หักดอกไม้
กับ พังดวงดาวนะครับผมแม่นางนะครับ
บูชาไทยทานพระคุณ
ผม ขึ้นบ้านนกดาวนะครับผม
วันพระวันศีลก็เอาดอกไม้มาบูชาเด้อบันไดนี่นี่เพิ่นเฮ็ดถูกแล้วนี่ดอกไม้ขาวอย่างดี สาธุเด้อ บันไดแก้วให้ขอทองเที่ยวถึงในเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องด้วยนะครับ
อย่าได้มีกำเวรบัดหาตีนสุนตอง ย่ามมือยิ่งไส้ขึ้นเขาถูไถเอาตีนไต อย่าได้เป็นบาปหายน้ำเสียนยะทันตีน จุบุนาบุตตาบ่มีพอ แม่ทั้งสองเป็นผู้เลี้ยงฝูงเจ้าจะใหญ่มา ย่ามมีโจรมากขึ้นเจ้าของเฮือนให้เจ้าไล่ในเด้อ
สวัสดีครับพ่อต้นครับงานงานขึ้นบ้านนะครับผมงานขึ้นบ้าน
ให้เจ้าห้องเงียบเอิ่นเจ้าของบ้านให้ตื่นมา
พังดวงดาวนะครับผมแม่นางพังดวงดาวนะครับผม
ย่ามเมื่อพ่อข้าเข่าของเฮือนเขินขาด ให้เจ้าแล่นลัดตอนเอาของเขาใส่เฮือนในเด้อ
แม่นางก็เชิญเปาเปามานะครับผม
แม่บันไดเอ้ย ขอแม่ได้แล้วก็ขอลูกทั้งหลาย
มาร่วมขึ้นบ้านใหม่นะครับ บ้านนอกดาวนะครับผม
ขั้นผู้ขาเหยียบขันหนึ่งไก่เงินหมื่นแลนมาห้อง เหยียบขันสองให้เงินแสนแลนมาเข่า
ไหนลูกสาวอยู่ไหนนิ่งเลยนะครับผม
เหยียบขันสามให้สร้างมาเต่าแลนมาโฮม
ลูกสาวเปาเปานะครับนิ่งเลยอยู่นู่น
เหยียบขันสี่ให้ได้ท่าสีท่าสาแลนมาซอย เหยียบขันหา เจ็บป่วยไข้เฮือนนี่อย่าให้มี เหยียบขันหก ให้ได้เป็นเศรษฐีมีเงินโกด เหยียบขันเจ็ด ให้พ้นโทษโภชนา เหยียบขันแปดให้ได้เป็นพญาหัวหน้าหมู่
สวัสดีครับสวัสดีคุณลิฟด้วยนะครับผม
เหยียบขันเก้า ขอให้เงินไหลเข้ามือละแสนสองแสนเด้
เดินไปหาเปาเปาสิคะ
อ เหยียบขันสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวเสร็จงานแล้วครับผม
ของกำแน่นยายไผเอาไปได้ เหยียบขันสิบเอ็ด ฝูงบุคคลขี่ให้ ให้ได้แลนมาเพิงสมภารผู้ขาเยอะ อ้าวชัยโย ชัยโย ชัยโย เอาว่าตาม อิติปิโสภควา มาตายามดี จันชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ สัทธา เทวะ มนุสสานัง พุทโธภควาติ มะอะอุ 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 อ้าวเจ้าของบ้านเหยียบหินเหยียบก้อนหิน เอาให้จะให้คนเฒ่าล่างหรือให้คนนุ่มให้คนน้อยเอาล่าง ฟังฟังนั่งวางน้ำใน ตักขันน้ำขึ้นวางน้ำใน เอาตักขันเอาพุทธัง อุตกัง นะมามิ ธัมมัง อุตกัง นะมามิ สังฆัง อุทกัง นะมามิอ้าวล่าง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 เออ อ่าดี เออเอาเอาเอาเบเงินเบทองก็ใส่ให้เขาผู้ล่างมือล่างตีน อืม อ่าว่า เอาเอาเอาเจ้าของบ้านขึ้นเลย
พี่น้องพาอยู่ข้างหลังเด้อคุณเสียขวนข้างนอกคุณเออ เอา เอาของไปไว้เด้อข้างใน
เปาเปาร้องหาแล้ว อาเปาร้องหาแล้ว วันนี้เปาอยู่
มันจะไปซื้อขวนอยู่ข้างล่าง เอาของขึ้นมาไว้ก่อน เออแค่นั้นแหละ
โอเคกับบุญเอา โอเคกับบุญนี่ โอเคกับบุญนี่ ใช่มาเปาร้องหาแล้ว โอ้เนี่ยล่ะเขาก็ฟังได้แล้วกับบุญนี่ฟัง เออ อะไรเปาไปไรไม่ละ อ่าอนุคิดถึงนะเชียงไอ้สมจริงจัง ไรล่ะเออ อะไรคะ โอ้ถอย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 มายืนตรงนี้ดีๆมา เปาร้องหามานี่มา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 โอเคโอเคโอเคไม่ไปไหนหรอกอยู่กันอยู่ด้วยกันนี่แหละถอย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  แต่พ่ออยู่นี่แล้วพ่อไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่นี่แหละ ใช่ครับไม่แน่ น้องวิ่งมาหาเลย มานี่มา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 ละมามามา มามา โอ้ยละโอ้ เดี๋ยวพ่อหาที่วางกล้องก่อน อยู่นั่นแหละอยู่นั่นก่อนแป๊บแป๊บ ใช่ครับห่างกันค่ะ
เอาไปกินเลยจ้ะผลไม้ไหม
อยู่นั่นแหละ จ้าจ้า ไปไหนคะ ตามมาชอบเหรอ
แม่โอนมานี่แล้ว
ฮะ
แม่โอน
โอ้ย
โอนผ่านไปแล้ว
อ่าแอดมินจัดการหน่อย
ไม่ได้คุยกับว่าช่องเลย
ฮะ
แม่เราจะบอกไม่มาก เราจะมาช่วยถ่ายถ่ายคลิปกันแล้วแบบ
ช่วยงานกันหน่อยด้วย
แต่นางคือสวยแท้
บ้านใหม่ดวงดาวค่ะ แวะพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม
แก้วสามใบหน่อยแก้วสามใบ
ตาอยู่ร้านเหรอคะ แม่ปอแต่งสวยไหมคะพี่ตี โอ้ปอนะครับสวยทุกวันอยู่แล้วครับผม ตาตีอยากเห็นแม่ปอได้ครับผม